สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ อาพบเจอกันช่วงบ่ายๆของวันที่ สิบเอ็ด นะครับวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด ช่วงบ่าย นะครับตอนนี้บรรยากาศฟ้ามืดครึ้มมา อ่าเหมือนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่แล้วครับ อ่า ครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับเดินทางมาถึงวันที่สิบเอ็ดกันแล้วนะครับสิบเอ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทางแอดวิไล มีตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องกัน อ่าตอนนี้กับเวลา สิบห้านาฬิกา สี่สิบเก้านาทีนะครับตอนนี้ อ่าลูกหลานก็เลิกโรงเรียนมาแล้ว อ่าแต่ว่าน้องออดกามาหอดแล้วน้องผู้ผายังบ่เห็นมาเลย สงสัยค่าเล่นนะครับ เอามาในคลิปนี้นะครับหลังจากช่วงบ่ายนะครับเอ็ดวิไลปล่อย อ่าซองล่างสายพออไปแล้วนะครับ มาในคลิปนี้ คือแอดวิไลบอกนะครับ ได้ตัวเลขแนวทางมาถือว่า <coughs> มือนี้หลายสำนักนะครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายเอามาฝากกันช่วงบ่าย นะครับแบบด่วนๆกัน ครับมาในคลิปนี้จะเป็นแนวทางนะครับสายด่วนโคราชนะครับสายด่วนโคราช แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งมาให้นะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ ครับผู้ใหญ่ใจดี ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ <coughs> เอามารอติดตามกัน นะครับ สายด่วนโคราชนะครับตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี ทางช่องกันบอนะครับรอติดตามกัน ครับเดี๋ยวใส่เวลาบ่โดนนะครับเตรียมสมุดปากกากันเลย คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ สายด่วนโคราช สายด่วนโคราชสิบหก กันยายนหกแปด แอดวิไลเช็คเบื้องแล้วมีหาชุดนะครับสายด่วนโคราชนะครับมีหาชุด เริ่มจากเลขวิ่งนะครับ วิ่งครับ สามกับหกครับ สามกับหก สามกับหกนะครับ อ้าวล่มนะครับไอ้สี่อะล่มล่ม สามกับหก จับคู่ครับ เริ่มจาก หกสาม แปดสาม สี่หก หกเก้า ชุดสุดท้ายครับคือ เจ็ดเก้า อ่ะมีแค่นี้นะครับแนวทางของ สายด่วนโคราชนะครับสิบหก กันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวิ่ง สามกับหกแนวทางนะครับสูตรมัดรวม สายด่วนโคราชนะครับจะเป็นบนล่างนะครับเบิ่งให้ดี สามกับหก นะครับวิ่ง จับคู่ครับมี หกสาม แปดสามสี่หก หกเก้า เจ็ดเก้า ห้าชุดนะครับแนวทางเป็นบนล่างวิ่งสามกับหก นะครับ เอา แคปหน้าจอกันนะครับ เอาจะได้ก็ฝากแชร์ไปนะครับแอดวิไลขอกราบขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับสายด่วนโคราช เอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องกัน ช่วงแรงๆของวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดนะครับ ขอกราบขอบคุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับที่ติดตาม และคอมเมนต์นะครับพูดคุยถามข่าวถามข้าวกัน นะครับเอาหาคู่เน้นๆนะครับ แนวทางสายด่วนโคราชจะได้กับให้โชคให้มานกัน ครับลงให้ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกแปดอ่านี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไอแอดวิไล อาจจะจากล่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันไปนะครับจะได้กะให้มี ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับให้โชคให้มาน กับตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลได้นำเสนอ ทุกๆสำนักนะครับ อ่าจะได้กะให้โชคให้มานกันสุขุสุคน งวดนี้นะครับสิบหกกันยายนนะครับแป๊บเดียวนะครับปีหนึ่งแป๊บเดียว เดินทางมาถึงเดือนกันยายนแล้วอีกบ่โดนว่านานนะครับกะ คงจะออกพรรษาลาพระเจ้า แล้วก็เข้าสู่หน้ากฐิน นะครับ วันเวลาไม่คอยใครชั้นใดก็ชั้นนั้นนะครับ วันเวลาหมุนเปลี่ยน อย่างรวดเร็วนะครับ แทบตามบ่ทันนะครับอ่ะผู้ใดอยากเฮ็ดหยังฝ้าวเฮ็ดฝ้าวทำนะครับคุณพ่อคุณแม่ กุนกว่าจะสายเกินไปนะครับรีบเฮ็ดรีบทำนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ